นะครับจะเบื่อๆแล้ว ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตจะพักไม่ไม่ไลฟ์ไม่เลยมันทั้งนั้นนะ นะครับท่านไม่ต้องมารับติดตามฟังผมตลอดแล้วครับ เจอผมตอนไหนก็ตอนนั้นนะครับ นะ ทนายตอบไม่ทันอะไรเนาะอะไรไม่รู้ เอ่อเอ่อคุณวิไลสวัสดีครับคุณลานะครับ เออนะครับพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมไม่กดรัวๆหัวใจส่งหัวใจรัวๆผมเป็นสัญญาณหน่อยนะครับหัวใจรัวข้างๆนะครับเขาเรียกอะไรนะกดไลค์กดกด love หน่อยนะ นะฮะเดี๋ยวผมจะได้เริ่มสักทีหนึ่ง นะครับวันนี้เด็ดสตีครับเป็นเมนูอาหารเช้าจานแรก นะครับ สวัสดีคุณกุศลินนะครับหวัดไม่ดีนะครับ ต้องสวัสดีค่ะต้องหวัดหวัดไม่ดีครับคุณกุศลินนะฮะ นะครับสวัสดีคุณ น้องนิดนะครับ นะครับ นะฮะ อ่า เดี๋ยวนะฮะมันมีเปิดเพลงข้างหลังผมอยู่อ่ะเบาเพลงหน่อยเด้อ นะ อ่า โอเค นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกเขาเบาเพลงนิดนึงนะครับ อ๋อเหรอครับ เข้าใจผิดครับเข้าใจผิดเป็นเสียงตามสายนะ <laughs> ตามสาย นะครับ อ้าวเริ่มนะฮะ จากข่าว เมื่อวาน ที่มี คนที่บ้านกกอกส่งภาพมาแล้วก็ติดตามตามสื่อ หลักๆหรือสื่อย่อยๆทั้งหมดเลยนะครับก็ปรากฏว่าก็ เห็นว่ามีคนมาจากทางภาคเหนือ ทราบชื่อในภายหลังว่าชื่อ จอจาน นะครับซึ่งน่าจะเป็นคนคนเดียวกับที่เคยคุยกับผม นะฮะ คุณจอจานถ้าฟังอยู่นะครับ นะถ้าฟังอยู่ทนายสมเกียรติฝากข้อความไปถึงครับ นะครับผมได้เคยเตือนคุณแล้ว ผมได้เคยเตือนคุณแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องของพวกเขาถ้าคุณไม่ได้เป็นคนกระทำความผิดอะไร แต่ในเมื่อวันนี้คุณยินยอมที่จะเป็นเครื่องมือ นะครับ ยินยอมที่จะเป็นองค์ประกอบเครื่องมือในการมาแจ้งความลูกความผม นะครับ วันนี้คุณกับผมขาดกันครับ นะฮะผมมีจุดยืนนะครับ นะครับคุณกับผมขาดกันในสายสัมพันธ์ที่ผมให้ความเคารพและรักคุณ นะครับ ฝากไปบอกลูกชายท่านด้วยนะครับที่เป็นท่านท่านหมอที่คุณบอกว่าเป็นนายแพทย์นะครับ นะฮะ ผมกราบขอขมาคุณหมอนะครับที่อาจจะต้องมีการดำเนินการอะไรกับ ใครก็ไม่รู้ทางภาคเหนือ นะครับ ในเมื่อเขาหาเหาใส่หัวนะครับ นะครับตกลงกับผมว่าอย่างไรคุยกับผมว่าอย่างไร นะครับ คุณกล่าวถึงบุคคลเต็มไปหมดเลยด่าทอเขาไปเต็มไปหมดเลย นะแม้แต่ กล่าวถึงนักข่าวบางคน กล่าวถึงคน หลายคนที่อยู่แถวๆเพชรบุรี นะฮะ กล่าวถึงคนบ้านกกอก นะฮะกล่าวถึงคนที่ไปแจ้งความเนี่ยทะเละเทะหมดเลย นะครับเดี๋ยวคลิปลับผมเนี่ยจะเปิดออกมาทั้งสามคลิป นะฮะ แล้วสังคมจะได้รู้ไงฮะว่าใครโกหก นะครับ สังคมจะได้รู้ว่าใครโกหก สังคมจะได้รู้ว่าใครปั้นพยานเท็จ นะฮะ วันนี้ผมเอาจริงนะครับ ถ้าท่านดูแววตาผมนี่นะครับ ก็คือผมฝันว่าพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณมาหาผมแล้วส่งกระบองให้ผมอันหนึ่งครับ แล้วก็ฝันว่ามีพญานาคองค์ใหญ่ๆเลื้อยมาหาผมเอาบ่วงบาศมาให้ผมสักอันหนึ่งครับ นะเพื่อจะมามามาผูกคนบางคนไปเข้าตารางแล้วเอากระบองทุบหัวมัน มันจะได้มันจะได้เจ็บและจำบ้าง อันนี้พูดเล่นนะครับไม่มีมาฝันหรอกครับพูดเล่นนะฮะ พูดเล่นครับนะ เออเพราะฉะนั้น วันนี้คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด นะครับ ผมขอฝากสารไปยังคนภาคเหนือนะครับหรือคนภาคไหนก็ได้ที่กำลังจะเดินทางขึ้นมานะฮะ คนภาคไหนก็ได้ครับ นะฮะที่จะขึ้นมาเอาสลิปขึ้นมาเป็นพยงพยานเจอกันหมดครับ นะฮะเดี๋ยวเจอกันหมด เอาแบบต่อหน้าต่อหน้าตำรวจต่อหน้าศาลต่อหน้าอัยการไปเลยครับ ไปจ้างทนายเก่งๆเยอะๆ นะครับน้ำหนักต่อน้ำหนักตัวต่อตัวไม่มีปัญหาครับ ไปจ้างทนายมานะฮะ แล้วก็ คุณเคยคิดไหมสิ่งที่คุณมาเป็นพยานพยาธิ อะไรพยาธินะผมเรียกไอ้พวกพยาธินะครับอยู่กับสิ่งเอ่อเน่าเหม็นหมกหมกอะไร อยู่ในตมอะนะฮะ ท่านสังเกตไหมครับว่าทำไมผมจึงใช้คำว่าพยาธิเนี่ยครับ ฮะพยาธิมันต้องคู่กับอะไรครับคิดเอาเองนะฮะ พยาธิคู่กับอะไรครับสิ่งที่เน่าเหม็นต่างๆครับ นะครับ เมื่อวันนี้ คุณไม่อยู่ในศีลทั้งนั้นที่คุณบอกผมว่าคุณเป็นคนที่ สายพญานาคอยู่ในศีล วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษคุณ นะครับ คำขอโทษจะไม่รับเป็นกระเช้า นะครับ คำขอโทษจะรับเป็นเงินทั้งหมด นะครับ อย่ามานะหมื่นสองหมื่นไม่รับครับ นะฮะในเมื่อคุณแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอง นะฮะ วันนี้ผมก็ต้องหาเสี้ยนไปตามเท้าคุณสักนิดนึง นะครับ อย่างน้อยๆมีสามข้อหาครับ สามข้อหา คุณคิดว่าคนที่ไปร้องเรียนเนี่ยเขาร้องเรียนเป็นคนเดียวเหรอ ขอประทานโทษนะครับ สนามรบนี้ผมรบมาก่อนครับ นะฮะเรื่องการร้องเรียนเนี่ย แจ้งคงแจ้งความนะผมนับพันพันคดี นะครับ ผมมันระดับไหนแล้วไม่ใช่ว่าเก่งหรอกแต่ผ่านศึกมาพอสมควร งานคดีผ่านมาดูดูในแฟ้มเอกสารคดีผมสิครับห้าลังยังเก็บไม่หมดครับ นะฮะ คุณคิดว่าเขาร้องเรียนเป็นคนเดียวเหรอร้องทุกข์เป็นคนเดียวร้องตรวจสอบเป็นคนเดียวเหรอ ฮะ เออ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมนี่นะภาษาเขาเรียกอาบน้ำร้อนมาก่อน อาบน้ำร้อนมาก่อนครับ นะครับเป็นนักรบไม่มีนายครับ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณไปให้การทั้งหมดจะผูกคอคุณเข้าสังเต นะฮะขอบพระคุณมากเลย ที่มานะครับ และไอคนที่พาไปด้วยนะครับ ไอคนที่พาไปด้วยอาจจะมีความผิด นะครับสมคบนะครับ สมคบ นะครับเดี๋ยวรอดูผม นะครับขอผมตกลงกับลูกความก่อน ให้ผมตกลงกับทางผู้เสียหายเขาก่อน เรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับผู้เสียหายนะครับไม่ใช่ผมเกลียดนะครับ นะครับแต่การที่ผมออกมาขู่แบบนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือขู่นะฮะ ไม่ต้องตีความครับขู่ครับ ขู่คนภาคเหนือเนี่ยนะครับ นะขู่ให้เขามีความคิดครับไม่ได้ขู่จะไปฆ่าเขาไปแกล้งเขาไม่ใช่หรอกครับ มาขู่เขาทางความคิดเนี่ยนะครับ นะขู่ทางความคิดหมายความว่าอะไรก่อนจะทำอะไรก็ตามต้อง ตรึกตรอง คิดซิสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติสังคมหรือไม่ เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือไม่หรือเป็นการไปบ่อนทำลายเขา นะครับวันนี้คุณหมดสภาพในความเป็นผู้มีศีล คุณหมดสภาพในการเป็นอ้างกับผมว่าเป็นคนมีศีล แล้วขอความกรุณาอย่าอ้างสายปู่พญานาค นะครับคนที่นับถือปู่พญานาคจะต้องมีศีล นะฮะ ของคุณมันเลือกข้างไปอยู่สายมารสายอสูรเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นกัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อคุณทำเขาก่อน นะครับ คุณจอ ผมเพิ่งจะรู้ว่าคุณคือคุณจูนอ่านั่นแหละผมได้ยินข่าวมาเนี่ย นะครับแล้วจริงๆรู้นานแล้วแหละไม่ใช่เพิ่งรู้ว่าเป็นจูนนี่หรอกรู้นานแล้วแหละเขาเล่นกันจอจอแล้วก็จอตามไปนั่นแหละ คุณคุยกับผมตั้งนานแล้วก่อนจะเกิดเหตุอ่ะ คุณคุยกับผมว่าอย่างไร ลองนึกสิ ลองจินตนาการย้อนไปสิ นะครับ นะ อ๋อมีคนบอกอย่าไปพูดเลยทนาย นะครับทำแบบเดิมดูน่าเกรงขามกว่า <laughs> เอาแบบเดิมนะ <laughs> ครับคนเราห้าซิมอ่ะนะ พี่ๆครับผมห้าซิมเห็นไหมอยู่ดีผมก็หัวเราะเห็นไหมคือบางทีมัน action นิดนึงนะครับ action นิดนึงอ่ะเอาเหมือนเดิมก็ได้ เขาบอกอย่าขู่เขาเลยนะครับผมขอถอนครับขอถอนคำว่าขู่ครับอ่ะพูดธรรมดาก็ได้นะพูดธรรมดาก็ได้ นะครับคือ คือเห็นไหมมนุษย์เรามันก็มีหลายซิมฮะ ขอบคุณนะที่เตือนสติครับเห็นไหมพี่ๆก็เป็นครูผมได้เมื่อกี้ผม action นิดนึงไม่มีอะไร นะครับ แต่ที่พูดทั้งหมดนี่คือเรื่องจริงครับ นะครับคือเรื่องจริงครับ คนทางภาคเหนือคุยอะไรกับผมไว้ ไม่นานท่านจะได้รู้ ไม่นานท่านจะได้รู้ครับ รู้ที่ไหนครับ รู้พร้อมๆกันที่ศาล นะฮะ
คนภาคเหนือ ชื่อจูน ทนายตามหา แล้วจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ